สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walnut Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับไปทำกิจกรรมกันนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรนะ กิจกรรมแนะแนวสัญจรนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไปนะ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บของเก็บเสื้อผ้าอะไรไปนะครับ เราไปกันสามวันสองคืนนะครับ เรามาดูกันว่าคลิปนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ว่าจะได้ถ่ายหรือไม่นะครับ นี่นะทุกคนก็ไม่มีอะไร นี่ก็เสื้อผ้าที่จะรีดที่ยังไม่ได้รีด แล้วก็อันนี้ก็เสื้อผ้าที่จะไปด้วยก็จะมีแค่ชุดนอน ถุงเท้าอะไรพวกนี้นิดหน่อย นี่กระเป๋ายังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวจะเก็บของไว้ก่อน พรุ่งนี้จะไปเช้า อ่ะ ไปรีดเสื้อผ้าก่อนนี่อันนี้ชุดที่จะใส่ไปนะครับ วันแรก แล้วก็นี่โอ้ยย้อนสอน อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เอาไปเปลี่ยนด้วยสองชุด ก็วันนี้ก็เก็บของไว้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ค่อยเอาเก็บเข้ากระเป๋านะ พรุ่งนี้ตื่นมาก็เช้าอยู่ ตื่นประมาณแปดโมงก็ได้ เพราะว่ารถออกเก้าโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ไปละในเช้าวันแรกนะครับ ก็เก็บของเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปแล้ว เดี๋ยวก็รอดูนะว่าเราเก็บอะไรบ้าง เก็บเสื้อผ้าทั้งหมดลงกระเป๋า แล้วก็อันนี้ด้วยเนี่ย นี่ ใส่ไป เดี๋ยวมีอะไรอีกตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เก็บของหมดละ เหลือเดินทาง แล้วเราไปเดินทางกันเลย
เมื่อกี้บูเอาไปรีด ห้าสิบ อันนี้ก็หกสิบ เอาจริงๆว่าทุกวันนี้ยังหลงตึกอยู่เลย
อ๋อน้ำหนักห้าสิบสอง
ตอนนี้เสร็จแล้วคืนแรกดูที่นอน เลิศ คณะเขาดี ดีจริง ไปนอนละ บ๊ายบายทุกคน
ลงลึกอะไรมากเรียนเพื่อไปบริหารคนอื่นได้ประมาณนี้แต่จบไปแล้วก็จะเป็นผู้ประกอบการเลขานุการ
เบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีเรียนมีเรียนกฎหมายนะครับ ก็คือก็คือบัญชีนะครับ ถามว่าทำไมต้องเรียนกฎหมายด้วยก็เพราะว่าเราทำงานกับไอ้งบการเงินเราก็
วันพักผ่อนไม่ใช่วันพักผ่อนสิ คืนแห่งการพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานใหม่ นี่ นี่
มหาวิทยาลัยจัดตั้งศูนย์บริการด้านสุขภาพเพื่อช่วยเหลือชุมชน
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาถึงหอแล้วนะครับ ก็ถามว่าได้ถ่ายอะไรไหม ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยดูหน้าสิ กำลังมาถึงเมื่อกี้เนี่ย ง่วงมาก มันเหนื่อยมากเลยนะ แค่ไปพูด แล้วก็ไม่มีบรรยากาศพูดเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่ามันยุ่งมากเลยนะ มันเดินทางเยอะมาก ก็แล้ววันนี้ที่เราไปมาก็วันแรกเราไปที่โรงเรียนสูงเม่น แล้วก็โรงเรียนพิริยาลัย แล้วก็วันต่อไปแล้วก็ไปตอนเช้าเราก็ไปพิริยาลัยตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเราไปวังชิ้น และวันที่สามเราไปที่โรงเรียนรอง เออ แล้วก็กลับมา มันเหนื่อยมากเลยเนาะ แต่ละที่มันห่างกันมากเลย แต่เราก็ต้อง เออ เนาะ ถ้าใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย